ปรากฏการณ์เพลงฮิตในกลุ่มเด็กๆไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นนะคะในระดับโลกก็มีมาแล้วอย่างเพลง Let It Go จากภาพยนตร์เรื่อง Frozen ดิฉันได้สอบถามนักวิชาการด้านการศึกษาที่ศึกษาจากประเทศฟินแลนด์นะคะขอให้วิเคราะห์สถานการณ์เพลงทรงอย่างแบดที่กำลังเป็นที่นิยมในหมู่เด็กๆในประเทศไทยและเทียบเคียงกับประเทศอื่นๆด้วยค่ะ
เรื่องเพลงเนี่ยอย่างเพลงอย่าง Let It Go อะไรเงี้ยค่ะก็เป็น global phenomenon เนาะมันเป็นปรากฏการณ์ทั่วโลกอันเนี้ย ฟินแลนด์ก็เป็นเหมือนกันนะคะพ่อแม่ฟินแลนด์ก็บ่นเหมือนกันว่าเนี่ยฉันจะต้อง ฟังเพลงนี้หลายรอบแบบขึ้นรถก็ต้องฟังทันทีเปิดทันทีเพราะว่าลูกชอบมากอะไรเงี้ยเป็นเขาเรียกว่าอะไรปรากฏการณ์ร่วมนะคะทั่วโลกแต่ทีนี้สิ่งหนึ่งที่จุ้ยอาจจะอยากพูดถึงแล้วก็
ค่ะ
นำเสนอคือพอมาพูดถึงสื่อที่ใช้กับเด็กอะค่ะ ที่ฟินแลนด์อะถ้าเราไปไล่ดูนิทานของเขาเนาะจุ้ยเป็นคนหนึ่งที่แปลนิทานแล้วก็ทำงานกับหนังสือเด็กของฟินแลนด์มาประมาณนึงเราจะเห็นเลยว่าเขาไม่ได้รู้สึกว่า เนื้อหาที่พูดกันกับผู้ใหญ่เนี่ยจะเป็นสิ่งที่พูดกับเด็กไม่ได้ รายละเอียดต่างๆในชีวิตผู้ใหญ่เนี่ยเด็กๆก็ได้รู้แต่ได้รู้ในเวอร์ชั่นที่เป็นสื่อสำหรับเด็ก พอพูดเรื่องอาชีพมันก็มีรายละเอียดของอาชีพนั้นเต็มไปหมดเลยเช่นถ้าเขามีนิทานที่พูดถึงเรื่อง อาชีพนักอบขนมอะไรเงี้ยรายละเอียดนั้นคือ realistic มากคือสมจริงแต่มันถูกวาดออกมาเป็นแบบนิทานนะลักษณะ ร่วมที่เหมือนกันกับทรงอย่างแบดคือเขาก็ใช้การใช้เสียงแล้วก็ใช้คำคล้องจองเหมือนกันเพราะมันก็ไปทำงานกับเด็กๆเหมือนกันสิ่งที่จูอยากจะสื่อก็คือเนื้อหาความหลากหลายของสื่อที่ใช้กับเด็กในฟินแลนด์เนี่ยมันมีความหลากหลายสูงมากแล้วมันก็ไม่ค่อยขีดเส้นหรอกว่าอันเนี้ยต้องเป็นเด็กเท่านั้นเป็นผู้ใหญ่เท่านั้นสิ่งที่เขาจะไปทำมากกว่าก็คือการปรับตัวรูปแบบให้มันเข้ากับเด็กแต่เขาจะไม่ขีดเส้นเรื่องเนื้อหาสักเท่าไหร่ดังนั้นเราก็จะเห็นเนื้อหาที่มีความเป็นผู้ใหญ่ที่มีมุกตลกแบบผู้ใหญ่แล้วเผลอๆผู้ใหญ่อ่านก็สนุกไปด้วยคือคุณพ่อคุณแม่อ่านนิทานกับลูกเนี่ยเขาสนุกไปด้วยสนุกไปพร้อมกัน
อย่าง Frozen หรือว่าเพลง Let It Go ที่ครูจุ้ยพูดถึงหลายๆรอบเนี่ยก็เป็นการคิดที่ทำออกมาเป็นการ์ตูนแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้เด็กเห็นถึงความมุ่งมั่นในการต่อสู้เป็นตัวของตัวเองซึ่งก็เป็นสื่อที่ตั้งใจทำสำหรับเด็กนะคะแต่อย่างกรณีทรงอย่างแบดก็สร้างสรรค์โดยกลุ่มศิลปินวัยรุ่นซึ่งก็คงคาดไม่ถึงเหมือนกันว่าจะมาฮิตในกลุ่มน้องๆ
ค่ะ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
จะถอดบทเรียนยังไงดีสำหรับ คนที่ต้องผลิตสื่อในอนาคต
จริงๆจริงๆถ้าสมมุติว่าทำสื่อที่เป็นสื่อของเด็ก เลยตั้งใจทำสื่อของเด็กเลยอะค่ะอย่างนึงที่อยากให้คนทำสื่อ คิดเนาะก่อนที่เราจะต้องระมัดระวังเนี่ยคือเราอย่าเพิ่งขีดเพดาน ความซับซ้อนอะไรใดๆของสิ่งที่เราจะเลือกเล่าให้กับเด็กๆฟังเพราะจุ๊ยเชื่อว่าเด็กๆก็คือผู้ใหญ่ตัวเล็กๆหนึ่งคนแล้วอ่ะ เขามีความสามารถที่จะเข้าใจอะไรที่เราคิดว่าเขาเข้าใจไม่ได้เนาะได้ดังนั้นเพดานนี้มันควรถูกยกขึ้นให้เราไม่มองว่าอันนี้เรื่องนี้ห้ามเด็กรู้เรื่องนี้เด็กยังไม่ต้องรู้อะไรเงี้ยเราแค่ไปปรับตัวรูปแบบให้มันเข้ากับเด็กสิ่งที่เราต้องระมัดระวังก็คือว่าไอ้เจ้ารูปแบบเนี่ยเราเล่าแล้วเด็กๆเขาจะเข้าใจไหมมันทำงานกับเด็กๆไหมส่วนสื่อที่อย่างที่บอกว่าทรงอย่างแบดเนี่ยมันอาจจะถูกทำออกมาสำหรับวัยรุ่นหรือเปล่าคือจุ๊ยอะดูมิวสิกแล้วก็ฟังหลายรอบมากแล้วเพราะจริงๆก็มีหลานเหมือนกัน ดังนั้น
<chuckles> หลานชอบไหมคะ?
เป็น อีกคนหนึ่งที่จะต้องฟังบ่อยๆคือในมิวสิกวิดีโอเองอะค่ะเขาไม่คือจุ๊ยไม่รู้ว่าเขาแน่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแต่ว่าเราก็จะเห็นว่าตัวละครเนี่ยมันไม่ได้โตมาก ตัวละครก่อนที่เขาจะ move ไปเป็นนักร้องนำทั้งสองคนนะคะในวัยเด็กเนี่ยเขาไม่ได้โตมากดังนั้นมันเลยทำงานกับเด็กวัยที่เด็กลงไปอีกนิดนึง ได้ซึ่งจุยคิดว่าอันนี้อาจจะไม่แน่ใจเป็น ความตั้งใจหรือเปล่าแต่ว่า อันเนี้ยคือถ้าจะระมัดระวังคือ จริงๆเนี่ยรู้สึกว่าทำออกมาแล้วเราเริ่มละพูดถึงวัยรุ่นตอนต้นเริ่มละพูดถึงวัยรุ่น กำลังจะเข้าวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องมีระมัดระวังอยู่บ้างแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าไม่ได้ถึงขั้นว่าจะเซ็นเซอร์ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถ issue คำเตือนเขียนคำเตือนเอาไว้ได้ว่าแบบเพลงนี้ถ้าจะไปเปิดกับเด็กคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยนะ จุ้ยมองว่า ไม่ใช่ว่าเด็กๆฟังคำหยาบไม่ได้เลยเป็นศูนย์ เขาเองก็ควรจะได้ยินบ้างแล้วก็ควรจะได้รู้ว่าไอ้คำแบบเนี้ยมันพูดได้พูดไม่ได้ ถ้าเขาจะพูดมันมี ผลอะไรตามมาหรือว่าสังคมจะมองอย่างไรเป็นต้นคืออย่างน้อยเนี่ยมันก็เป็น process ของการเรียนรู้อย่างหนึ่งอะค่ะ